ไปดูตรงนี้เอ้า นี่ มันเลวเทียน เฮ้ยยาลังกาด่างชมพูนะครับ โอ้การท่องที่นะครับ เอาหวัดดีกับผมเด็กในหมงกันแล้วนะครับแล้วก็วันนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวบนป่าปามนะครับวันนี้เวกเนียว ผมหาไม้ด่างที่ราคา ขึ้นดาวอังคารตอนนี้นะครับก็คือเสน่ห์จันทร์นะครับมีเสน่ห์จันทร์เงิน เสน่ห์จันทร์ด่างขาวด่างชมพูนะครับเดี๋ยวก็ด่างเหลืองนะครับผม กาตอนนี้นะครับผมได้อยู่บริเวณบนเขานะครับบนป่าปามนะครับดูรอบๆข้างๆนะครับ เนี่ยดูครับ ดูนะครับ กา ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมได้ขึ้นถึง50,000 sub ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีแจกต้นไม้รางวัลเยอะนะครับ20 รางวัลนะครับ รางวัลเยอะ3 รางวัล โอเคนะครับผมก็ มาเล่ต้นนี้กันก่อนนะครับผม ก็มันเป็นต้นนี้มันด่างนะครับ ผมคิดอยู่ว่าเอาไปรุ่นดีไหม เนี่ยครับ มันด่างลายบากิ้วนะครับ เนี่ย สวยนะผมว่า ยังพูดไม่จบที่ยังมีไอ้ที่ราคาไปสูงก็มีปลากายทองก็มีนะครับปลากายทองไม่เจอที่นะครับ ผมว่าเอาไปว่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูตอนผมเดินลงไปข้างหลังกันเลยนะครับผมโอเคนะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆนี่ได้มาแล้วนะครับ เนี่ยครับนี่เลย อันต่างไม่โตกเลยดิ เนี่ยครับ คือปลาไปรุ่นนะครับไปรุ่นยศเนี่ยกำลังแตกยศอยู่ ก็มีด่างร่องใบนะครับ ใบหนึ่งด่างยิดหนึ่งครับ เอาไปรุ่นไว้ได้นะครับด่างแบบนี้ ก็ผมว่าปลำกุดใหญ่หัวคาดเหลานะครับแต่ว่าตอนนี้แต่คุณตอนนี้จันไม่ค่อยตายนะครับผมรีบเก็บนะครับเพื่อนๆคนราคาที่ไปไกลวันนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมลงไปข้างหลังเลยนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นเข้าหลุมงูเลย เดี๋ยวก็ไปติดตามชมกันต่อนะครับลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผมตามมาเลย เดี๋ยวมาดูก็ได้เพื่อนๆดูก็ได้ เนี่ยด่างอาบครับ นี่พบหลาวนั่งกอนะครับมวยจริงๆวันนี้นะครับไม่มีใครมีแรงเท่าใดเลยไม่มีเสียงเลยนี่พวกวันนี้ เหนื่อยครับ นี่ดูหลังด่างลงกันเลยนะครับ ช่องสีนะครับนี่ที่การมัน ไฟหนึ่งสีแดงกับไฟหนึ่งสีเขียว เห็นไหม นั่นน่ะด่างลงกันเลย ใบมันก็ด่างห้ามนะครับ ก่อนนี้ผมเอานะครับแต่ว่าเดี๋ยว คอยคุดข้ากลับนะครับผม คอยคุดข้ากลับนะครับ เดี๋ยวผมเดินเล่รอบๆตรงนี้นะครับ ดูกับบริเวณรอบๆนี้ครับเป็นเอวนะครับเดี๋ยวผมว่านาเอวเนี่ย ลงไปเรื่อยๆนะครับผม มันต่างเพนะครับตรงนี้แล้วนี่จันเพครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูตอนเดี๋ยวว่าผมลงจากปีนเขากันเลยนะครับผมโอเคนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเดินไปเลยควายนู่นดีว่านะครับผม ตอนเล็กผมว่าคอยมาคุดนะครับแต่แล้วต้องคุดไปเลยนะครับไปต้นด่างอาบนี่ ในอยู่ในเดียว ต้นด่างอาบนี่ต้องคุดไปเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวหักแต่หลาวแล้วกูเละเลย ตุ้งเปรตนี่ นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับ ด่างรองสีนะครับนั่นนะเสกหนึ่งสีแดงเสกหนึ่งสีเขียว <coughs> เดี๋ยวเลยข้างบนนี่รู้ ด่างห้ามนะครับล่างด่างลงก้านนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเดินไปเลยควายหน้านู้นดีว่านะครับไป ตามมาเลย ไหนตรงต้นเลยนะครับ มีดผมนะครับ ไม่ใช่ว่าควันไม้นะครับไปขุดดิน หักเอกมาเลยนะครับมีดเล่มนี้สปอนเซอร์เทียมไม่มีใครมีเทียมมั้งนะครับบ่อยจากไม้ผมมั้งดิ อันเล็กๆ กับบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเดินเล่ริมหน้าจันเนี่ย ริมหน้าลิงนี่นะครับ บริเวณนี้ก็เป็นป่าปาล์มเขานะครับเป็นป่าปาล์มของคนอื่นนะครับผม ก็อนุญาตเจ้าของสวนด้วยนะครับผมไม่ได้ทำอะไรให้เขาเสียหายนะครับผม เสียหมาต้นไม้นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ตามมาดูเลยนะเพื่อน ถึงกลางนู่นก็เป็นห้วยนะ เป็นคลองนะครับช่วยอากาศ หน้าดักปลานะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ถึงดงเสน่ห์จันทร์นะครับรอบข้างหน้านะครับมันทั้งเพนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะมีด่างไหมนะครับ ตื่นเต้นนะครับ สีที่ว่าไม่เคยอ้านี่คือชอบอย่างแรงผม ชอบมากสีที่ว่าคือไม่เคยอ้าเลย มันมีลุ้นนะครับ เนี่ยครับมาดูกับเพื่อน ใบนี้ถ้าเกิดว่าเป็นที่ชมพูนะครับป้านเลยจัดนะ ด่างชมพูที่วะ นี่ครับดูอยู่นะครับ นี่มาดูนะครับ ไปดูพร้อมๆกัน นี่ครับนี่มาดู เอ้าเพื่อนๆมาดูนี่ ยาลังกะด่างอาบนะครับ ด่างอาบลาวมาดูที่การไล่ไหม ดูการนะ ไม่ไล่ยาด่างอาบจริง เอาไปได้นะครับต้นเล็กนี่ นี่ต้นเล็กนี่ ผมเล่นแบบนี้เลยนะครับนายยุ นี่ดูนะครับด่างอาบ เอาไปเลี้ยงไว้ได้เลย ไปดูตรงนี้เอ้า นี่ มันเลวเทียน ยาลังกะด่างชมพูนะครับ นี่ดูเพื่อนๆด่างชมพูนี่ดูย้อนมัน เห็นยัง นั่นด่างชมพูด่างเกือบอาบเลย นู่ดูลังใบนะครับทะลุ ดูลังใบนะครับทะลุมาเลย โอ้เจ็บปวดแตกเลยนะครับ
การด่างด้วย
การกระด้างนะครับโอ้ การด่างชมพูกัน โอ้การท่องที่นะครับ
ทำไม่ได้
โอ้การท่องที่นะครับโอ้ยมีลุ้นว้าเลยวันนี้ นี่ การท่องที่เดี๋ยวแบบนี้วะ กลองข้าไม่ถึงครับเดี๋ยวผมกุดเลยนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับโอ้ยตัวนี้ เจ็บปวดแตกเลยนะครับ ราคาเย็ดเต้นเหม็นกับตัวนี้ครับ ยิงเพื่อนๆ เอาแต่ใส่ใจตัวนี้ไม่ปล่อยเลยทีนี้ ต้องพูดได้ดีนะครับ ตาน้อมนะครับ ผมไม่เคยเห็นที่นะครับตั้งแต่หามาครับนี่ต้นเล็ก นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูต้นเดี๋ยวว่าผมพูดกันดีเลยดีว่าครับ โอเคนะครับผม โอเคครับตอนนี้ได้มาเร็วนะครับ การส่องสีนะครับ นี่ยาจบอย่างเร่งนี่ก็ส่องสีนะครับเป็นไม้กันนี่ใบนี้ อันนั้น สีแดง นู้กันนู้ เห็นยัง ทั้งร่องการเลยนะครับร่องสีมัน นะครับดู
ยาน
ด่างลงการนะครับ ด่างชมพูนะครับตัวนี้อุ้ยคลองขาด โอ้ ด่างร่องใบนะครับ นี่ด่างชมพูของเทนะครับผม นั่นการนี้ก็ลงนะครับลงการด้วยนะครับใบนี้ครับ แต่มันมีหักอยู่ใบนึงนะครับ โอ้ตามีบ้านเลยนะครับผมเอาไปตั้งนี้เลย ตาโอเคนะครับเดี๋ยวเดินตามมาเรื่อยๆนะครับ ผมว่าเดี๋ยวหาตรงนี้สักแป๊บนะครับแล้วก็ กลับบ้านเลยนะครับเพราะว่าวัวนี่เหี้ยวนะครับนี่เลยมันพับลงมาแล้ว วัวเสน่ห์จันทร์ดังปูเหี้ยวนะครับ ผมว่าวันนี้พบจันเงินจันนาคมั่งเปล่านะครับ เดี๋ยวว่าเอาตาด่างชมพูได้แล้วนะครับมาตามมา บริเวณนี้เพื่อนๆนี่คือมันเป็นถนนเขานะครับเป็นหน้าจันนะครับนี่มาดูกัน นี่เป็นเสน่ห์จันเขียวนะครับ ผมสวยนะครับตอนนี้นี่โผเล็กตัวนี้ก็สวยนะ เดี๋ยววันหลังผมมาแทงปลาไปเพาะนะครับเพาะไว้ โอเคนะครับเดินมาเลย นี่เสน่ห์จันแดงนะครับ นี่ก่อนนี่สวยครับเนาะ เป็นยัง นี่สวยก่อนนี้ ครับสวย ก่อนนี้ สวยก่อนนี้ผมสวยนะ นี่ก็ดูนะครับเพื่อนๆ โอ้ใบพับลงเรือแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ผมสวยนะครับตัวนี้ก็ ด่างไม้นี่ใบมันแบบยิกๆเนี่ย เดี๋ยวมาดูตรงนี้สักนิดนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เป็นรูปใบหัวใจเลยนะครับใบนี้ ดูนะครับ โอ้ปันนี้เดี๋ยวว่าครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมว่ารีบกลับบ้านนะครับนู่นเดี๋ยวไปเล่นนู่นก่อนนะ จากหมด พามาดูดิ ด่างมาก นี่ดูนะครับคนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักระงดนะครับ นั่นดูนะครับนี่เป็นระงดป่านะครับจะขึ้นในป่าปามนู่นกระหลังเป็นพญาจงอางนะครับ นู่นโอ้ยเพื่อเห็นไหม สวยนะ ก็ผมต้องรีบกลับนะครับเพื่อนๆเพราะว่าไอ้ด่างชมพูนี้มันเหี่ยว พาเพื่อนๆเที่ยวไม่ทันนุกเลยนะครับ ก็ใครที่ว่าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คือวันนี้นะครับผมถ้าว่า50,000 sub ผมแจกต้นไม้แน่นอนนะครับผมย้ำหลายวันแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ